เหี้ยนั่นเด็กหรือเด็กอะไรวะเนี่ยเหี้ย คุย
ไอ้ ด้าถามจริงถามจากใจจริงนะ เป็นความจริงเหรอที่มึงถอดรองเท้าเข้าเซเว่นนะ
มันโม้ไอ้เหี้ยอาจารย์เล่าให้ฟังไอ้ฟัง คนคุยถอดเข้าเซเว่นไอ้เหี้ยมึงมีมารยาทขนาดนั้นเหรอ มึงกลัวพื้นเหรอไอ้เหี้ยเช็ดบ่อยไอ้เหี้ย มึงไม่เชื่อมันไอ้เหี้ยคุย
น้องไม่ขี้โม้ไอ้เหี้ย
อาจารย์เล่าให้ฟังไอ้เหี้ยโตเล่ามุกตลกมีเยอะแยะไอ้เหี้ยมันจำได้มุกเดียวอะ ไม่งั้นแม่งถ้าจำแม่งจำหมดแม่งแซวกูแล้วไอ้เหี้ยโต
เล่าใครอาจารย์เขาเล่าใครนะมึงอะ
ฮะ
อาจารย์เขาเล่าให้ใครฟัง
โอ้ทั้งห้องอะ นั่งเรียนคณิตอะเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เอ็นเครียดเครียดเข้าไปห้องนี้เนี่ยเครียดทุกทีของกู ไม่มีการบ้านทุกวันอะไม่ส่งการบ้านทุกวันโดนตีอะไอ้เหี้ย เรียนคณิตแม่งโหดสุดแล้วไอ้เหี้ยไม่มีวิชาไหนโหดเท่าคณิตอะ
ตอนท้ายเขาจะเล่น
โคตรหาไอ้เหี้ยด้าเขาบอกเขาเซเว่น
เขาบอกเขาบอกว่านี่นะขี่รถเนี่ยขี่รถขี่เกียร์เดียวเกียร์เดียวเลย เกียร์หนึ่งอะขี่เกียร์หนึ่งอย่างเดียวไอ้เหี้ย บอกพังแล้วค่อย บอกพังแล้วค่อยไปขี่เกียร์สอง
เฮ้ยเหี้ย ไอ้กดตีนะ
งงตอนแรกก็กลัวอะไรวะขี่เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวไอ้เหี้ยงงเลยไอ้เหี้ยกลัว
โอ๊ย ก็เขาว่าถึงว่าแค่ขี่เกียร์หนึ่งเดียวเอาพังแล้วค่อยไปขี่เกียร์สองก็ได้ใช้ได้
เออ ฟังแล้วก็ไปขี่เกียร์สองเขาบอกใช้ประหยัดหน่อยประหยัดหน่อยไอ้เหี้ย
ใช้อย่าง
เฮ้ยเล่นบอลมาละ
ไอ้เหี้ย
กวนตีนที่หมายเลยไอ้เหี้ย
ลูกบอลนี่หรือลูกฟุตซอลวะ
ตอนนี้เราโตแล้วเข้าใจง่ายไอ้เหี้ย อันนั้นเด็กอยู่ไอ้เหี้ย
แล้วก็มีนะบอกมีวันหนึ่งครับ บอกเจอผู้หญิงคนหนึ่งบอกเดินเข้าเซเว่นไปซื้อซาลาเปาลูกหนึ่งมา บอกกินไม่อิ่มนะครับ
ทำไม
กินไม่อิ่มกินไม่อิ่ม วันที่สองมาครับซื้อซาลาเปาครับ สองลูกครับสองลูกไม่อิ่มบอกวันที่สามเดินเข้าไปเซเว่นบอกพี่พี่เอาซาลาเปาลูกที่สาม แม่งหยิบมาได้สามลูก แล้วไอ้คนไอ้คนที่บอกซื้อซาลาเปาบอกว่านี่นะบอกให้เอาลูกที่สาม บอกถ้ากินลูกที่สามเนี่ยน่าจะอิ่มไอ้เหี้ย ลูกที่หนึ่งที่สองกินไม่อิ่มเลยบอกเอาลูกที่สามดี
กวนตีนนะ
เว้ยแม่งคิดได้ไงไม่รู้โอ้ยเหี้ยแม่ง โคตรยอดอ่ะ
มันก็เหมือนตกเกียร์รถแล้วเนี่ย
แล้วมันก็มาตกแกแล้วตอนแรกกูงง ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ขี่เกียร์หนึ่งอย่างเดียวเลย
เออไอ้เหี้ยซาลาเปาลูกที่สามอิ่มไอ้เหี้ยนั่งเอ๋อทั้งห้องอ่ะ
พอเกียร์หนึ่งพังแล้วค่อยเกียร์สอง
บอกให้นึกดีๆนึกดีๆลูกที่หนึ่งไม่อิ่มลูกที่สองไม่อิ่มลูกที่สามน่าจะอิ่มบอกเอาลูกที่สามไอ้เหี้ย เว้ย คิดได้ไงวะเหี้ยเว้ยแบบคิดแบบมุกแม่งกลับอ่ะไอ้เหี้ย แล้วบอกทีบ้านเขาดู